สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับว่า มีผู้ประกาศข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งครับ หล่อและสวยกว่าสถานีอื่นๆมากเลย ด้วยเหตุผลว่าวันนี้เขาไม่ได้สวมแมส ส่วนสถานีโทรทัศน์อื่นๆเนี่ยเขาสวมแมสกันทั้งหมด สถานีโทรทัศน์นั้นคือช่องอะไรครับ ลองทายดูสิครับ คือช่องเนชั่นทีวีครับ ที่ปรึกษาสบคตำหนิเนชั่นทีวีหลังพบผู้ประกาศข่าวถอดหน้ากากออกจอ ที่ปรึกษาด้านการสื่อสารศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือสบค ออกมาตำหนิช่องเนชั่นทีวีผู้ประกาศข่าวไม่สวมหน้ากากอนามัยจัดรายการ ทั้งที่ต้องรอตกลงกันอีกครั้งพุธนี้ ด้านผู้อำนวยการใหญ่ของช่องเนชั่นทีวียินดีให้กลับมาใส่หน้ากากอนามัยจนกว่าจะได้ข้อสรุปยืนยันไม่ได้ละเมิดคำสั่งใดๆเพราะอ้างอิงประกาศที่ออกมาก่อนหน้านี้วันนี้เพจ เฟซบุ๊ก ของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรัตน์ ครุจิตรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการสถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์หรือนิด้า และที่ปรึกษาด้านการสื่อสารศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า สบค เผยแพร่ภาพผู้ประกาศข่าวสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีจัดรายการโดยไม่สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมา ระบุว่าใครดูเนชั่นแล้วเห็นว่าผู้ประกาศไม่ใส่แมสแล้วก็อย่าคิดว่าไม่ต้องใส่แมสแล้วนะครับ ตอนนี้รายการต่างๆทั่วประเทศยังไม่ได้รับอนุญาตให้ถอดแมสนะครับ ที่เริ่มต้น ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนคือวันนี้เป็นการผ่อนคลายเรื่องอื่นเช่นการเปิดสถานที่ ส่วนการถอดแมสทั้งผู้ประกาศและการถ่ายละคร ยังไม่มีกำหนดวันเริ่มต้นกสทช.และกระทรวงวัฒนธรรมจะนัดสื่อมารับฟังมาตรการวันพุธนี้จากนั้นค่อยกำหนดวันเริ่มต้น ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันกสทช.เตือนตั้งแต่เช้าแล้วแต่เที่ยงก็ยังไม่ปฏิบัติ ถ้าถูกปรับหวังว่าจะจ่ายให้ผู้ประกาศด้วยนะครับ อีกด้านหนึ่งนายอดิศักดิ์ลิมปรุ่งพัฒนกิจผู้อำนวยการใหญ่สถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีได้แจ้งเป็นการภายในว่า วันนี้ช่องเนชั่นเป็นช่องเดียวที่ผู้ประกาศถอดหน้ากากในระหว่างจัดรายการ แม้ช่องอื่นยังไม่ถอดหน้ากากแต่อย่าหวั่นไหวอาจจะดูโดดเดี่ยวหน้าหวาดเสียวแต่พวกเราไม่ต้องกังวลเพราะประกาศเมื่อคืนลงราชกิจจานุเบกษาชัดเจนผมพร้อมจะไปชี้แจงกสทช.ถึงมาตรการต่างๆที่เราทำมาอย่างเคร่งครัดมาตลอด ต่อมานายอดิศักดิ์ได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ระบุว่า ขอขอบคุณอาจารย์วรัตน์ที่ได้พูดถึงการไม่ใส่หน้ากากอ่านข่าวของช่องเนชั่นทีวีในวันนี้ ทางช่องได้รับทราบจากประกาศคำสั่งของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถึงการผ่อนปลนในหลายมาตรการ ข้อ หนึ่ง ข้อปฏิบัติในการสวมหน้ากากอนามัยและหน้ากากผ้า และข้อ สิบ การผ่อนคลายสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ ผ่อนปลนให้ยกเว้นการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าในบางกรณีหรือบางช่วงเวลาของการถ่ายทำ โดยประกาศฉบับนี้ให้มีผลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการประชุมระดับคณะทำงานระหว่างสมาคมทีวีดิจิตอลกับคณะทำงานสบคและกสทช.มีการวางแนวปฏิบัติไว้แล้ว ซึ่งสบคชุดใหญ่ได้อนุมัติเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน แล้วมีประกาศคำสั่งนายกให้มีผลวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน อย่างไรก็ตาม เมื่อท่านที่ปรึกษาสบคได้ท้วงติงมา อยากให้รอการประชุมกำหนดแนวปฏิบัติระหว่างผู้ประกอบการกับกสทช.และกระทรวงวัฒนธรรม ทางช่องเนชั่นทีวีขอน้อมรับคำท้วงติง ผู้ประกาศข่าวทุกรายการจะกลับไปใส่หน้ากากระหว่างการอ่านข่าวเช่นเดิม รอการประชุมกับกสทช.อีกครั้งในวันพุธที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน แต่ทางช่องเนชั่นทีวีขอยืนยันว่าได้ปฏิบัติตามมติสบคและประกาศคำสั่งนายกรัฐมนตรีอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด อีกข้อความหนึ่งระบุว่าขอยืนยันอีกครั้งว่ารายการข่าวของช่องเนชั่นทีวีตั้งแต่รายการแรกของวันนี้ รายการเนชั่นทันข่าว รายการ Morning Nation และรายการข่าวข้นกีฬาเข้ม ที่ผู้ดำเนินรายการถอดหน้ากากออก เป็นการทำงานบนหลักการป้องกันความเสี่ยงแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด และไม่ได้ละเมิดคำสั่งใดๆของสบค การตัดสินใจให้ผู้ประกาศข่าวถอดหน้ากากระหว่างจัดรายการเช้าวันนี้ เกิดขึ้นหลังจากได้รับทราบประกาศข้อกำหนดของนายกรัฐมนตรี ลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ที่ผ่อนปลนหลายๆเรื่อง รวมทั้งเรื่องข้อปฏิบัติในการสวมหน้ากากอนามัย หรือหน้ากากผ้า และการผ่อนคลายสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์ และรายการโทรทัศน์ที่มีผลบังคับใช้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สัปดาห์ที่แล้วผู้บริหารช่องเนชั่นทีวีได้ร่วมประชุมในระดับคณะทำงานของสบค ในนามตัวแทนสมาคมทีวีดิจิตอล ขอผ่อนปลนการงดเว้นสวมหน้ากากระหว่างจัดรายการข่าว ด้วยการนำภาพสตูดิโอของช่องต่างๆ ไปนำเสนอให้คณะทำงานได้เข้าใจสภาพการทำงานภายในสตูดิโอ ที่มีระบบคัดกรองบุคคล การเว้นระยะห่างของพนักงานในระหว่างปฏิบัติงานที่ค่อนข้างมากอยู่แล้ว การสร้างฉากกั้นพลาสติกระหว่างผู้จัดรายการ การจำกัดจำนวนคนภายในสตูดิโอที่ไม่เกิน แปดถึงสิบ คนเท่านั้น คณะทำงานของสบคได้ร่วมกับตัวแทนผู้ประกอบวิชาชีพโทรทัศน์นำเสนอมาตรการแนวปฏิบัติที่สำคัญ แต่ยังยืนยันว่าช่องเนชั่นทีวีไม่ได้ละเมิดคำสั่งใดๆของสบค เรื่องการไม่สวมหน้ากากของผู้ประกาศข่าวในระหว่างปฏิบัติงานภายในสตูดิโอที่มีมาตรการป้องกันความเสี่ยงอย่างมากเพียงพอแล้ว ก็ไม่ทราบว่าปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติละเว้นหรือไม่ละเว้น เพราะช่องอื่นๆเขาสวมแมสกันทุกๆช่อง ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ